สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็มีในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำหอคอยต่อกันเลย จากเมื่อ part ที่แล้วที่ผมก็ได้ทำไปแค่ประมาณสัก สาม ชั้นนะ ตอนนี้ก็ได้ทำเป็นชั้นเสร็จก็เหลือแต่พื้นฐานด้านบน เป็นพื้นที่จะต่อแล้วก็ทำอะไรด้านบนด้วย ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลย ตอนนี้ก็ต้องแปะฟักทองไปก่อนนะ เมื่อ part ที่แล้วก็ได้มา สอง อย่างนะ ไม่ได้ สาม อย่างสิ ผมได้ม้าแล้วก็ได้ฟักทองนั่นเอง พอผมจะพูดถึงฟักทองทีไรผมพูดไม่ออกนะ ไม่รู้เป็นอะไร นึกชื่อฟักทองไม่ออกอ่ะเราทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเริ่มทำกัน เราก็ต้องเตรียมของกันนะ เตรียมของอย่างที่นี้ก็คือดูก่อนว่าสิ่งที่ผมจะเตรียมทำนี่มันต้องมีอะไรบ้าง ผมจะต้องมาวางหัวฟักทองนะ เดี๋ยวผมต้องเช็คหัวฟักทองก่อน ผมก็ได้ฟาร์มฟักทองไปค่อนข้างที่จะเยอะเลย ได้ประมาณสักเท่าไหร่วะหกสิบชิ้นนี่ไงหกสิบสามชิ้นเกือบหนึ่งชุดเลยเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลย อันดับแรกเราจะต้องเอาท็อตมาใส่หัวฟักทองก่อน นั่นก็คือการ craft มันเอง ตอนนี้หัวฟักทองของผมมันมีเยอะกว่าท็อตไง เดี๋ยวต้องไป craft ท็อตก่อน ตอนนี้ผมก็มีพลุเยอะอยู่นะ มีทั้งหมดกี่ชิ้นวะเนี่ย มี gunpowder ทั้งหมด สี่สิบแปด ผมก็จะทำตรงนั้นให้มันเป็นพื้นที่โล่งๆนะ ถามว่าทำไมถึงต้องทำให้มันเป็นพื้นที่โล่งๆ อันนี้คือทำให้มันโล่งชั่วคราวนะ เพราะว่าผมจะต้องมาฟาร์ม Spidey ฟาร์ม skeleton แล้วก็ฟาร์ม creeper นะ เพื่อที่จะหาทรัพยากรด้วยจากซอมบี้จาก creeper เนี่ยแหละ ถ้ามันเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนั้นซอมบี้มันจะเกิดไง ผมก็เลยต้องทำให้มันเป็นพื้นที่โล่งๆแถวๆบริเวณนั้นก่อนเอาละทุกคนเดี๋ยวต้องดูท็อตก่อน ท็อตในนี้มีหรือเปล่า ท็อตในนี้ไม่มี อ่าแล้วก็อีกอย่างผมก็ได้ไปฟาร์ม shulker box มาเป็นที่เรียบร้อย ฟาร์มมาแค่หนึ่งชิ้นเอง นิดเดียว นิดเดียวมากเลย นิดเดียวจริงๆหนึ่งกล่องเอง มันก็ไม่ต้องใช้เยอะอะไรมากอย่างที่ผมได้พูดไว้นะ โอเคเดี๋ยวบินไปเลย ก่อนที่ผมจะไปทำหัวฟักทองผมว่าผมจะต้องเอาม้าไปผูกไว้ในคอกดีๆก่อนดีกว่านะ ขวานอยู่ไหนวะเนี่ย ขวานขวานเออโอเค เดี๋ยวจะต้องใช้ขวานแล้วก็ขุดคอกม้ามาเลย เดี๋ยวจะไปผูกไว้ที่คอกดีกว่า ไม่อยากเอามาผูกไว้ตรงนี้ มันจะดูแบบว่า เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอาน่าจะเป็นบั๊กแหละผมว่าเนี่ย ผมเกือบเสีย pickaxe นี่ไปแล้วนะ เพราะว่าตอนนั้นผมเดินไปแถวบริเวณฝั่งโน้นแหละ แล้วทีนี้ผมไปกดผิดเว้ย มันเป็นการกดทิ้งนั่นเอง แล้วทีนี้ผมก็คิดว่า เอ้ยผมลองไปเดินเล่นแถวบริเวณฝั่งโน้นดูซะหน่อย สุดท้ายไปเจอ pickaxe ที่ผมโยนทิ้ง ตอนแรกผมก็งงมากเลยว่าทำไมผมถึงไปทิ้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่าผมสามารถ craft เกาะไม้ได้หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ ไว้เดี๋ยวค่อย craft ก็ได้นะเกาะไม้เนี่ย ก่อนอื่นเราจะต้องไปทำสิ่งที่ผมจะทำก่อนก็คือทำหอคอยนั่นเอง คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะได้มากี่อย่างนะ หอคอยก็ยังไม่เสร็จหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมาทำแค่ฐานมันมาเฉยๆนะ ก็คือเป็นขาตั้งมันนั่นเอง โอ้โห ขาตั้งยังใหญ่อะตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำบันไดขึ้นนะ ก็คือเป็นชั้นบันไดแบบนี้ แต่ตอนนี้ผมได้วางบันได เป็นชั้นบันได แต่ผมได้วางบันได ก็คือเป็นบล็อกบันไดแบบนี้ ตอนแรกว่าจะทำทางขึ้นเป็นบล็อกบันไดแบบนี้นะ แต่คิดไปคิดมาก็วางเป็นบันไดธรรมดานี่แหละ เพราะว่าขี้เกียจทำด้วย เอาละทุกคน เดี๋ยวเราจะหาถ่านก่อน ตอนนี้เรามีถ่านอยู่ห้าชิ้น ไม่มีถ่านเลย เอ๊ะถ่านผมไปไหนหมดวะเนี่ย ถ่านอยู่ที่นี่หรือเปล่า นี่ไงทุกคน เดี๋ยวแบ่งมาสักนิดหน่อยแล้วกัน แล้วก็ตามด้วยการ craft torch นั่นเอง ไม้ stick ผมไม่มี เอาเป็น เอ่ อไม้อะไรครับ stick ดีวะเนี่ยไม้นี้แล้วกันนะเอ๊ะผมจำได้อยู่นะว่าผมมีไม้ stick เยอะอยู่นี่ผมเอาไปเก็บไว้ที่ไหนแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคิดดูก่อนตอนนั้นผม craft มาเยอะมากเพราะว่าเยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะอ๋อรู้แล้ว craft อะไร craft บันไดนั่นเองทุกคนตอนนั้นผม craft บันไดนะเดี๋ยวผมก็จะ craft ใหม่เลยแล้วกันนะ craft หนึ่งชุดเลยเออประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะไม่ craft เยอะเท่าไหร่โอเคประมาณนี้หนึ่งชุดเป๊ะเลยแล้วเราก็ craft นี่เลยท็อตตอนนี้เรามีท็อตทั้งหมดหนึ่งชุดกับอีกสามสิบเจ็ดชิ้นแล้วเราก็นี่เลย craft ฟักทองถูกต้องแล้วทุกคนไปเดี๋ยวเก็บของไว้ก่อน เก็บถ่านไว้นี่อ่าเฮ้ยเดี๋ยวสิบหกก้อนพอดีเป๊ะเลยเมื่อกี้ที่ผมดึงจากเตาเผาตรงนี้เมื่อกี้มีสามสิบสองก้อนตอนนี้เหลือสิบหกก้อนเอาไว้เผาเนื้อนะผมยังไม่ได้ไปฟาร์มถ่านเลยอ่ะเพราะว่าถ่านผมต้องเอามาใช้เผาเนื้อและตอนนั้นผมมีถ่านทั้งหมดเอ่อประมาณสักสิบเอ็ดชุดนี่แหละผมจำได้เลยแล้วผมก็เอามาใส่เตาเผาตรงนี้แล้วทีนี้มันก็เผาไปจนหมดไงไม่เหลือเลยดูได้จากกล่องตรงนั้นเลยว่ามันฝรั่งของผมมันเยอะมากๆเลยนี่ผมว่านะใช้ปีกหรือท่าเดินมันไม่สมควรเท่าไหร่นะพอเวลาเราจะกระโดดแบบนี้โดยเฉพาะแบบนี้เลย นี่ไง มันจะทำให้เรากระโดดช้ามากเลยมีปีกหรือท่าก็มีข้อเสียข้อดีแหละมีทั้งข้อดีข้อเสียต้องใช้คำนี้เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำกันก่อนเลยละกันนะตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราอยู่ที่สูงไม่มีซอมบี้มาเกิดอย่างแน่นอนเดี๋ยวต้องลองวางดูก่อนนะว่ามันจะพอหรือเปล่าเนี่ยฟักทองโอเค วางแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมว่าไม่น่าพอนะถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ค่อยไป craft ใหม่แล้วกันนะค่อยไปขุดใหม่สิแล้วก็มาทำใหม่เลยดูจากพระจันทร์แล้วผมว่าซอมบี้มันน่าจะโหดขึ้นนะวันนี้ วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยในเกมนะผมว่านะซอมบี้มันจะอึดอย่างแน่นอนเลยเนี่ยเพราะว่าผมเคยเจอถ้าเกิดว่ามันเป็นพระจันทร์แบบนั้นซอมบี้มันจะอึดหรือว่ามันจะเกิดเยอะขึ้นนั่นเองนั่นไงจุดโล่งๆที่ผมบอกว่ามันจะมี monster มาเกิดมันก็เกิดจริงๆด้วยนี่แหละจุดฟาร์มที่ดีเลยถ้าไม่อยากทำฟาร์มเอานะก็คือหาพื้นที่โล่งๆหรือไม่ก็ไปขุดพื้นที่โล่งๆแล้วก็ไม่ต้องแปะท็อตไงนี่แหละคือจุดฟาร์มเลยเอ่อไม่น่าจะพอนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มฟักทองใหม่เลยละกันถ้าเกิดว่าผมฟาร์มฟักทองนี้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่โตเดี๋ยวผมก็จะไปทำหลังคาให้ฟักทองเลยแล้วกันนะเพื่อแบบยังไงไปยืน เอ เอฟ เค ได้แถวบริเวณนั้นด้วยไงเพื่อที่จะให้ฟักทองมันเกิดประมาณนั้นเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะรีบวางแล้วก็รีบไปดีกว่าจุดนี้ผมก็จะใส่เป็นกระจกนะทุกคนผมจะหากระจกมาใส่ไง แต่ตอนนี้กระจกยังไม่มีมีแล้วแหละแต่ยังไม่ได้เอามาไง อยู่ที่กล่องที่บ้านเลย อ่ะรีบวางแล้วก็รีบไปนอนก่อนดีกว่านะ จะได้ไปฟาร์มฟักทองด้วยตอนนี้เหลือแค่สิบ เหลือสิบชิ้นตอนแรกนึกว่ามันจะพอด้วยนะแบบว่าพอจนเหลือน่ะในความเป็นจริงแล้วมันไม่เหลือนะดูสิ เหลือแค่นี้เองเอาละทุกคนเดี๋ยวเราจะบินไปนอนก่อนตอนแรกผมคิดว่าผมจะใช้เป็นม้าเอานะแบบว่าเดินทางโดยที่ไม่ต้องใช้ปีกหรือท่าเนี่ยแต่คิดไปคิดมามันต้องเดินทางแบบว่าไปมาไปมาด้วยไงก็เลยไม่อยากใช้ม้าไงก็ใช้เป็นพลุเอาละกัน เพราะว่า gunpowder ตอนนั้นผมมีอยู่สี่สิบไม่ใช่สี่สิบสิหนึ่งชุดแล้วก็ค้าไปนิดหน่อยก็หมดแล้วเหลืออยู่แค่สี่สิบแปดแล้วแหละ เอาละทุกคนเดี๋ยวเราจะนอนก่อนไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำงานกันต่อเลยโอ้มี creeper หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมไปตี creeper ก่อนละกันนะไหนๆก็จะฟาร์ม gunpowder ไปด้วยลูกซอมบี้ลูกซอมบี้เดี๋ยวได้ได้กินอาหารก่อนกินอาหารก่อน ตายไปซะโหโหโหใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวต้องตีเอา creeper ก่อนนะ เราต้องตี creeper เพื่อที่จะเอา gunpowder นั่นเองนี่ไงตีสองทีแบบนี้นี่ ได้มาสองชิ้นโอเคได้อยู่ นี่ไง เราต้องตีแบบเร็วๆด้วย นี่ เฮ้ยระเบิดปะนั่นเกือบระเบิด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเกือบ นี่ไงตายไปหนึ่ง ตรงนี้มีสองตัวโอ้โห สองตัวเลยเหรอ ถ้าเกิดว่า damage มันกระจายมันจะตีไม่ตายนะอันนี้ตีโดนแค่ตัวเดียวถ้าเกิดว่าอีกตัวหนึ่งไม่ตายถ้าเกิดว่าตีแล้ว damage มัน spread ไปมันจะไม่ตายไงเพราะว่า damage มันกระจาย damage มันมาไม่เต็มไงมันก็เลยไม่ตายแล้วมันก็จะระเบิดไงระเบิดทำพื้นที่เป็นหลุมเป็นบ่อและเราก็ต้องมาถมมันอีกโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มขุดกันเลยแล้วกันนะเวลาขุดก็ต้องระวังเผื่ออาจจะไปโดนต้นอ่อนของมันก็ได้นะไม่อยากปลูกไม้ด้วยผมยังไม่มีฟาร์มแตงโมเลยอ่ะไม่รู้ว่าแตงโมจะเอามาทำอะไรนะทุกคนไม่รู้จะทำทำไมก็อยากจะทำอยู่แหละแต่ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรนะ เออผมว่าผมก็ต้องทำอยู่แล้วแหละเดี๋ยวไว้ค่อยค่อยทำแล้วกันนะทำไอ้หอคอยนี่ให้เสร็จก่อน มันก็ไม่เชิงว่าเสร็จหรอกทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาไม้มาทำหลังคาก่อนเลยแล้วกันนะตอนแรกผมคิดว่าฟักทองมันจะเกิดแบบว่าต่อกันไงแต่มันไม่ได้เกิดต่อกันผมก็จะไม่อธิบายแล้วกันเดี๋ยวมันจะดูงงเอาว่ามันต่อกันแบบไหนตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ได้มาทั้งหมดสี่สิบว้าว แล้วเราก็วางแบบนี้เลยทุกคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้วางเรื่อยๆเลยเดี๋ยวนะตรงนี้มีผึ้งแสดงว่าแถวๆบริเวณนี้ต้องมีรังผึ้งสิถ้ามีก็ดีเลยตอนนี้ผมมีที่ขุด silk touch แล้วไงสามารถขุดได้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะทำฟักทองเราให้เสร็จก่อนเลยแล้วกันนะจุดนี้เราใช้เวลานานที่สุดเราต้องมาขุดตามันออกด้วยเออแล้วที่ เดี๋ยวนะที่ตัดขนแกะไปไหนแล้วเนี่ยเออที่ตัดขนแกะโอเคอยู่นี่ไม่ได้หายไปไหนรอบนี้ผมเก็บของดีเว้ยแบบว่าไม่เก็บแบบมั่วๆผมไม่ได้เก็บมั่วๆหรอกผมนะเก็บดีแต่ในหัวผมนะคิดว่าผมเก็บมั่วๆไงแบบว่าเจอกล่องตรงไหนก็เก็บของตรงนั้นแหละไม่ใช่นะผมไม่ใช่คนแบบนั้นจริงๆด้วย โอ้ดูสิเรียงกันแบบว่าโอ้โหยังเยอะเลยตอนนี้เมล็ด seed ของฟักทองมีทั้งหมดโอ้โหหลายชุดเลยเนี่ยสามชุดเลยทิ้งของไปก่อน ทิ้งของที่มันไม่จำเป็นเอ่ออันนี้ก็คราฟเป็นปุ๋ยเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะต้องบินไปบ้านเพื่อไปเอาไม้ก่อนนะไปเอาไม้ birch ก่อนไม่ใช่ไม้ birch สิไม้โอ๊กนี่ผมยังจำสลับกันอยู่เลยนะเนี่ยเราจะไปเอาไม้โอ๊กธรรมดาไม่ใช่ไม้โอ๊กดำนะผมยังไม่ได้ไปฟาร์มไม้โอ๊กดำมาไว้เลยอะไม้โอ๊กตรงนี้ผมก็จะเอาไปทำเป็นเอ่อขาตั้งหลังคาเองก็คือโครงสร้างทำหลังคาใช่เลยทุกคนไปเดี๋ยวจะบินไปก่อนตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำฟาร์มฟักทองเพิ่มนะแต่คิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่าทุกคนพอแค่นี้ก่อนแล้วก็จุดโล่งๆตรงนี้ผมอาจจะทำเป็นฟาร์มบีทรูทแล้วก็ฟาร์มแครอทตรงนี้นะถึงผมมาขุดพื้นที่ให้มันดูโล่งๆแบบนี้ไงไว้ได้ค่อยมาทำทีหลังละกันโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยโอเคเดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำกันเลยความสูงผมจะใช้กี่บล็อกดีวะเนี่ยประมาณสักห้าบล็อกแล้วกันนะหนึ่งอันนี้เป็นบล็อกที่สองแล้วสามสี่ห้าโอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำผิดผมทำผิดมันไม่ต้องทำตรงนี้ดิเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีที่เหลือในการเนี่ยโตของฟักทองไงเราต้องหามาประมาณสักประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยตรงนี้ก็ โอเค ประมาณนี้แหละ แล้วหลังคาผมจะใส่เป็นบล็อกอะไรดีวะเนี่ย เป็นบล็อกบันไดหรือบล็อก slab ดีวะ ตอนนั้นผมพูดผิดนะทุกคน ตอนแรกที่ผมบอกว่าหลังคามันวางยากใช่ไหม มันไม่ใช่นะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันเป็นบล็อก slab มันจะวางง่าย แต่ถ้าเกิดมันเป็นบล็อกบันไดมันวางยากนะทุกคน อันนี้ผมพูดผิดนะตอนตอนนั้นอะตอนที่ผมทำหลังคาตรงนั้นอะแต่ถ้าเป็นบล็อกบันไดแล้วก็โอ้โห บางทีก็วางแบบผิดรูปด้วยไง วางอยู่สามครั้งก็ผิดแบบสามครั้งเลยแหละ โอเค ประมาณนี้ก่อนนี้ความสูงนี่ผมว่าประมาณนี้น่าจะดีนะ จังหวะนี้เราก็ต้องรอให้ฟักทองมันโตไปเรื่อยๆนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะไปทำฟักทองกันต่อเลย ฟักทองเรืองแสง โอเคสามสิบเจ็ดชิ้น เดี๋ยวผมก็จะไปวางกันเลย บินไปเลยแล้วกัน และผมจะลงยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาวิธีลงก่อน ผมเพิ่งรู้นะว่า Minecraft Java มันทำแบบ Bedrock ไม่ได้ไง ดูดิ มันกดเปลี่ยนชุดเกราะไม่ได้ด้วย มันต้องแบบว่ามาสลับเองทีหลังอ่ะ อันนี้ผมก็เพิ่งสังเกตด้วยเหมือนกัน ตอนที่ผมขุดตรงนี้ผมนั่งฟังเพลงไปด้วยทำไปด้วย โอ้โห อย่างเพลินเลยอ่ะ แบบว่าทำอย่างนานเลย ทำไปด้วยนั่งฟังเพลงไปด้วยก็แบบว่าเพลินเลย ทำสนุกด้วย บางทีก็ไปฟังเรื่องผีด้วยไง เหลือฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้วางนะ ก็ต้องรอไปเรื่อยๆทุกคน รอจนกว่ามันจะมีฟักทองโตตอนนี้เหลืออยู่แค่หก ผมยังไม่แน่นับเลยนะว่ามันมีกี่กี่รูเนี่ยตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีทั้งหมดเจ็ดรูนะทุกคน โอเค เดี๋ยวต้องรอไปเรื่อยๆนะ ในระหว่างที่ผมรอผมก็จะไปเอาปุ๋ยนะทุกคน ถามว่าเอาปุ๋ยมาทำไม นู่นไง เอาไปเร่งดอกไม้ตรงนั้น แล้วก็มาทำการตกแต่งตรงนี้เพิ่มเลยทุกคน ระหว่างที่เรารอนะ เราก็หาอะไรทำไปด้วยเพื่อที่จะให้ตรงนี้มันเป็นการ เอ เอฟ เค มันก็พูดไม่ถูกหรอกนะทุกคนว่ามันเป็นการ เอ เอฟ เค นะก็คือแบบว่าเราต้องมาอยู่แถวๆบริเวณนั้นรอจนกว่ามันจะโตอะถ้าเกิดว่าเป็นการ เอ เอฟ เค มันก็คงต้องไปยืนแบบนิ่งๆใช่ไหมแต่ผมก็จะพูดว่า เอ เอฟ เค แล้วกันนะทุกคน โอเค ตอนนี้ผมมีกระดูก skeleton ทั้งหมด สามสิบสี่ ผมก็อยากจะทำที่ทำปุ๋ย auto นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ในกล่องของผมมันมีมันฝรั่งค่อนข้างที่จะเยอะเลย ผมก็อยากเอามาย่อยเป็นปุ๋ยไง แต่ไม่รู้วิธีทำไง แต่มันมีวิธี มันมีวิธีทำแต่ผมไม่รู้วิธี ใช่ทุกคน ผมไม่รู้วิธี เดี๋ยวผมค่อยไปหาวิธีทำแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะ craft เป็นปุ๋ยเลยแล้วกันนะ กี่ชุดวะเนี่ย เออสองชุดเองเหรอ ได้น้อยมากเลยทุกคน โอเค อันนี้ผมจะเอาประมาณสักยี่สิบต้นแล้วกันนะ เดี๋ยวนะยี่สิบต้นน่าจะโอเคนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ประมาณนี้ ยี่สิบต้นหรือเปล่า โอเค ยี่สิบต้น ต่อไปก็เป็นดอกไม้สีแดง อ่ะ ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่ไปเรื่อยเหลือไว้แค่สี่นะ เหลือไว้แค่สี่เหลือไว้แค่สี่โอเค ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ต้น อ่ะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เฮ้ย ทำไมมันมืดเร็วจังเลยวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูวันก่อนนะหึดูวันเหรอ ไม่จะดูวันที่ว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะ ในเกมนะ วันนี้เป็นวันที่ สี่ร้อยห้า นี่ไงทุกคน เป็นวันที่ สี่ร้อยห้า โอ้ ก็โอเคอยู่นะ เดินทางมาไกล Minecraft Bedrock ผมเล่นประมาณสัก ห้าร้อย กว่าวันนี่แหละ อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะ แต่ตอนนี้ Minecraft Java ผมก็จะเริ่มตามไปเรื่อยๆแล้ว เป็น Minecraft ที่ผมเล่นนานที่สุดด้วยไง อันนี้ผมก็จำไม่ได้ด้วย ไม่แน่ใจ ตั้งแต่เซิร์ฟพังของ Minecraft Bedrock ของผมเนี่ย ผมก็ทิ้งไปเลย ไม่ได้เข้าไปเล่น Minecraft อ่า Bedrock อีกเลย เอ๊ะ ผมพูดสลับกันหรือเปล่าวะเนี่ย เออ ไม่แน่ใจดิว่าตัวเองพูดสลับกันหรือเปล่านะ เอาละทุกคนได้เวลานอนแล้ว หลับสบาย พรุ่งนี้ต้องไปทำงานกันต่อเลย ฟักทองผมเป็นไง อ๋อ ก็ยังโตไม่เต็มที่เหมือนเดิม เราต้องรอให้มันโตเต็มที่นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไรเหมือนเสียงซอมบี้ ซอมบี้อยู่ตรงนี้นะ ซอมบี้อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยทุกคน เอาล่ะทุกคนได้เวลาที่เราจะวางดอกไม้กันเลย นี่เลยถือคนละดอก ไม่แน่ใจเลยว่าดูสวยหรือเปล่านะเนี่ย ดูดิ ผมก็ได้วางไปแล้วแถวหนึ่งเหลือแถวนี้ละที่ยังไม่ได้วางเนี่ย อืม ตอนนี้ดอกไม้เหลือแค่หกโอเค เดี๋ยวจะเริ่มวางกันต่อเลย วางแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วย ดอกไม้เอามาไม่พอนะ นึกว่ามันจะพอไง ยี่สิบต้นเอง เหลือสองแถว อ้าว ตรงนี้ไม่ได้วางโคมไฟเหรอ ตรงนี้ไม่ได้วางโคมไฟ โอเค ก็วางไปเลย เมื่อกี้มีโคมไฟวางอยู่ชั้นล่างผมก็เลยขุดมาเมื่อกี้ไง แบบว่าวางพอดีกันเลย ตอนนี้ก็ทำตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ฟักทองเป็นไง ฟักทองก็เริ่มโตเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวเราจะรอมันไปเรื่อยๆเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องไปใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมนะทุกคน เอาประมาณสักสิบต้นแล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ดอกไม้สีแดงด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วเราก็จะมาวางกันต่อเลย เราต้องทำตรงนี้เป็นทางเข้าฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเราจะค่อยเอา shovel มาขุดทำทางตรงนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่ามันมีหญ้าขึ้นแบบนี้เราก็จะขุดแบบนี้เลยทุกคน จะวางแบบนี้ดีวะเนี่ย แบบนี้แล้วกัน นี่เลย ด้านหลังเดี๋ยวค่อยวางทีหลัง ระวังด้านหน้าก่อน แล้วก็ขุดแบบนี้ เอาโดนดอกไม้ผมเฉยเลย เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จไปหนึ่งฝั่งแล้ว ตอนนี้ปุ๋ยของผมมันเหลือแค่นิดเดียวเองอะ ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มตอนกลางคืนแล้วกัน จะไปฟาร์มนอกรอบนี่แหละ ไปฟาร์มกระดูก skeleton เนี่ย ก็ฟาร์มทั้งสามอย่างเลย ฟาร์มกระดูก skeleton แล้วก็ฟาร์มใยแมงมุม แล้วก็ฟาร์ม gunpowder ไปพร้อมกันเลย เฮ้ยมันต้องวางด้านหน้านี่ทุกคน โอเค วางตรงนี้ก็ได้แหละ ตอนนี้ปุ๋ยของผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรเมื่อกี้ แมวหรือเปล่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่ไง นี่ไง วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว อยากจะเลี้ยงแมวอยู่นะทุกคน ตอนนี้ผมก็มีแมวอยู่แหละ แมวผมอยู่ตรงนั้นเลยไง อยู่ตรง อ่า ฟาร์ม creeper ของผมเลย ยังไม่ได้ไปเอาออกเลยทุกคน อยากจะเอาออกมากเลย ตรงนั้นมีวัวสองตัวผมเลี้ยงวัวหรือยังเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ได้เลี้ยงวัวนี่ อ่า พอพูดถึงวัวเสร็จ แล้วผมก็ยังไม่ได้ไปให้อาหารแกะเลยทุกคน แบบว่านานมากๆเลย แบบนานจริงอ่ะ ไว้ได้ค่อยไปให้ก็ได้นะ โอ้ลืมลืม อันนี้ผมลืมจริงนะ มันเกิดจากที่ผมมีเนื้อไงทุกคน ผมก็เลยไม่ค่อยได้ไปให้อาหารสัตว์เท่าไหร่นะ มีเนื้อแล้วก็ไม่ต้องการเนื้อด้วยไง พอเราต้องการแล้วก็ค่อยไปให้อาหารแกะ อะไรประมาณนั้นแหละ พอมีเนื้อก็ไม่ค่อยสนใจพวกสัตว์เท่าไหร่นะ ก็เราเลี้ยงเพื่อเอาเนื้อมันนี่ ตอนนี้ได้ฟักทองมาทั้งหมด สามสิบหก ชิ้นนะ แล้วเราก็วางแบบนี้เลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววางผิดวางผิด ถ้าเป็น Minecraft เวอร์ชันเก่าใช่ไหม เราไม่ต้องใช้ที่ไงที่ตัดขนแกะมาขุดตามันแบบนี้นะทุกคน เพราะว่าตอนที่เรายังไม่ได้ขุดมันก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นตาแบบนี้เลย แบบว่าไม่ต้องมายุ่งยากแบบนี้ไง แต่เกมเขาก็ทำให้มันสมจริงขึ้นแหละว่าฟักทองบ้าอะไรมีหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม ตอนนี้มีเมล็ดทั้งหมดสามชุดเลยทุกคน ทิ้งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมต้องบินกลับไปที่บ้านก่อนเพื่อที่จะไปเอาท็อตนั่นเองทุกคน ตอนนี้ฐานของผมมันก็จะร่อยหรอแล้ว แบบว่าไม่มีเลยอะเหลืออยู่แค่นี้แหละ ชุดสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้โหเหลือแค่ชุดสุดท้าย ครับมาให้หมดเลยแล้วกัน อ่ะยังเหลือในนี่นี่หว่า เอาไว้เผาเนื้อแล้วกันนะ ไปบินไปเลย แล้วก็คราฟบนอากาศเลยแล้วกันนะ นี่เลย แบบว่าโคตรเฟี้ยวคราฟบนอากาศ แล้วด้านหลังผมวางหรือยังเนี่ย เดี๋ยวต้องดูด้านหลังก่อนนะ ด้านหลังยังไม่ได้วางอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาวางกันเลยจากเมื่อ part ที่แล้วที่ผมได้ลงคลิปไปโอ้โหคนเม้นแบบว่าคลิปผมสนุกมากเลยอันนี้ผมก็ดีใจมากเลยนะที่ผมทำคลิปแล้วมีคนดูแล้วก็มีคนอ่าบอกว่าคลิปผมมาสนุกอันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆด้วยนะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ฟักทองผมหมดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ต้องรอไปเรื่อยๆรอจนกว่ามันจะโตอะทำไมมันโตช้าจังเลยวะเนี่ยสงสัยต้องใช้ปุ๋ยอีกหรือเปล่าใช้ปุ๋ยไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะเพราะว่ามันโตแล้วไงก็รอแค่มันมีมีฟักทองเกิดไง โอ้เห็นวัวตรงนี้แล้วก็อยากจับไปเลี้ยงนะแต่ไม่มีคอกวัวไงเลยจับไปเลี้ยงด้วยกันกับแกะวะแล้วก็ค่อยแยกทีหลังไงไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันจะดูแบบยุ่งยากเกินไปถ้าเกิดว่าเราจะรอฟักทองมันโตเรื่อยๆเราก็ต้องไปทำอะไรอย่างอื่นด้วยนะก็คือการไปวางหลังคาตรงนี้นี่เองโอเคเดี๋ยวเราจะทำหลังคากันก่อน ต้องเตรียมบล็อกนะบล็อกที่ผมจะใช้ก็คงต้องเป็นเอ่ออะไรดีวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทำจุดกึ่งกลางมันก่อนนะ เราต้องทำทางเข้าจุดกึ่งกลางมันแบบนี้ทำเป็นสองด้านแบบนี้ตรงนี้มีความสูงประมาณสักห้าบล็อกตรงนี้ก็ต้องทำความสูงให้ได้ประมาณสักเจ็ดบล็อกแล้วกันนะทุกคนโอเคความสูงตรงนี้เจ็ดบล็อก แล้วก็ตรงนี้เจ็ดบล็อกด้วยด้านหลังฝั่งนู้นผมก็จะทำดีหรือเปล่าเนี่ย เอ่อไม่ทำแล้วกันนะเฮ้ยเดี๋ยวว่าทำดีวะประมาณสักหนึ่งบล็อกแล้วกันทำไว้เป็นที่ mark แล้วกันหนึ่งจุดตรงนี้ความกว้างมันอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยด้านหลังตรงนี้ดูโอเคแต่ด้านหน้าฝั่งนู้นมันดูแบบว่าเลยมานิดหน่อยนะถ้าเกิดว่าฟักทองมันโตขึ้นมาถ้าเราวางรั้ววางอะไร มันก็จะดูแบบว่าติดติดรั้วเกินไปไง ตรงนี้กี่บล็อกแล้ววะเนี่ย เอ่อสี่ ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวผมต้องไปเอาบล็อกนะบล็อก stone นั่นเองแล้วผมจะเดินมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ยกล่อง shulker box ก็อยู่ในตัวนี่หว่าโอเคเดี๋ยววางกล่อง shulker box ก่อนเลยเดี๋ยวผมก็จะวางโต๊ะ craft ตรงนี้เลยผมก็ได้ craft เมื่อกี้ไม่มีโต๊ะ craft ใช้เลยอ่ะมีหรือเปล่าวะเออก็ไม่มีนี่ถูกต้องแล้วผมว่านะกล่อง shulker box ตรงนี้ก็น่าจะเป็นกล่องเก็บไม้แล้วกันนะกล่องเก็บไม้เลยแล้วกันตรงนี้ก็จะเป็นเก็บของทั่วๆไปเก็บอุปกรณ์เดี๋ยวเราจะ craft เป็น stone brick ก่อนเลยแล้วกันนะ stone brick แล้วเราก็จะมา craft เป็นบล็อก slab กันนั่นเองแบบนี้สิ่งที่เราจะขาดไปไม่ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือนี่เลย scaffolding ไม่รู้นะว่าผมทำออกมาแล้วมันจะดูเป็นหน้าตายังไงนะเนี่ยฟาร์มฟักทองผมเนี่ยอย่าเรียกว่าฟาร์มเออมันก็เรียกว่าฟาร์มนะถูกต้องแล้วตอนแรกผมคิดว่าผมจะติดกระจกด้วยนะแต่คิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันจะดูแบบว่าคล้ายๆกันกับฟาร์มแกะของผมอะ ทำให้มันดูแบบแปลกใหม่ซะหน่อยโอ้แบบนี้ก็แปลกใหม่พออยู่แล้วเนี่ยทำไมตรงนี้มันดูแปลกๆวะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมันดูแปลกจังเลยวะเนี่ยโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้แก้เป็นที่เรียบร้อยนะตอนแรกมันวางผิดนะมันมีบล็อกตัวหนึ่งที่มันวางผิดแปลกกันก็เลยทำให้มันดูเพี้ยนไปทั้งหมดเลยตอนนี้ผมก็ได้แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่น่าแหละทำไมตอนแรกมันดูแบบว่างงมากเลยเอ๊ะทำไมทำแล้วมันดูแปลกๆวะเนี่ยนี่ไงตรงนี้มันต้องอ่าขึ้นไปตรงนี้อีกหนึ่งบล็อกไงก็ได้แก้ไขแล้วแก้ไขอีกสุดท้ายก็ต้องได้ทุบทั้งหมดเลยไงทุบทั้งหมดแล้วก็วางใหม่เลยไม่รู้ว่าจะเพี้ยนเหมือนเดิมหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองลงไปดูก่อนบล็อกนี้มันวางง่ายด้วยแหละแบบง่ายมากเลยมันทำแป๊บๆก็เสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ก็จะมืดอีกแล้วว้าวทำไมมันมืดไปจังเลยวะเนี่ยฟักทองเป็นไงบ้างตอนนี้อ่าโอเคตอนนี้ก็เริ่มโตเรื่อยๆแล้วขอเช็คด้านหน้าก่อนว่าเป็นไงบ้างโอ้ดูสวยเลยทุกคนดูดีเลยดูดีเลยเดี๋ยวผมจะต้องต่อตรงนี้ไปให้มันเสร็จแล้วแล้วกันนะแบบว่ากะระยะไปในตัวเลยไม่แน่ใจว่าด้านหลังจะเป๊ะหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรีบวางให้เสร็จก่อนแล้วก็ ไปนอนกันเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนอนกันก่อนเลยดูดิภูเขาผ่ากลางอะมองเห็นพระอาทิตย์เลยพระอาทิตย์เหรอพระจันทร์สิเออพระอาทิตย์เป็นตอนเช้านี่เอาละเดี๋ยวจะบินไปนอนก่อนเลยละกันคลิปนี้น่าจะใช้เวลายาวนานเลยแหละทุกคนคลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะคงจะเป็นฟาร์มฟักทองทำหอคอยฟาร์มไปฟาร์มมาแล้วก็มาทำหลังคาฟาร์มฟักทองแบบนี้ล่ะเหมือนกับว่าเล่าเรื่องไงไม่รู้ก็ไม่แน่ใจกับชื่อคลิปนะว่าผมจะตั้งเป็นอะไรดีเดี๋ยวมันก็คิดออกทีหลังแหละนี่แหละหนักใจตรงชื่อคลิปนี่แหละทุกคนเอาละนอนต่อแล้วเราก็จะไปทำหลังคากันให้มันเสร็จเลยแล้วกันนะจะทำให้มันเสร็จเลยคลิปนี้ก็น่าจะใช้เวลานานเลยแหละผมก็จะทำให้มันเสร็จภายในคลิปนี้เลยทุกคนไม่แน่ใจว่าจะเสร็จหรือเปล่านะหลังคาเนี่ยผมว่าก็ต้องทำให้มันเสร็จเลยแหละแบบไม่อยากให้อะไรมันค้างคาไงทุกคน หรือมันอาจจะไม่เสร็จก็ได้อันนี้ก็มารอดูกันอีกทีว่าผมจะขี้เกียจทำหรือเปล่าไม่เราจะขี้เกียจไม่ได้ทำคลิปให้คนดูดูมันต้องไม่ขี้เกียจดิทุกคนใช่ไหมเราต้องตั้งใจทำคลิปก็อย่างที่บอกเลยว่ามีคนดูชอบคลิปผมโอ้โหอันนี้ก็ดีใจแล้วตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็เกือบจะห้าร้อยแล้วทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อที่จะถึงห้าร้อยคนนี่แหละผมตั้งเป้าไว้ห้าร้อยคนห้าร้อยคนเสร็จก็ตามด้วย หนึ่งพัน คนใช่เลยทุกคนเดี๋ยวผมก็จะตั้งใจทำคลิปเรื่อยๆเลยแล้วกันผมก็ไม่ได้ลงคลิปทุกวันด้วยไงอาทิตย์หนึ่งลงคลิปสองครั้งแต่ก็จะลงเวลาเดิมไงประมาณสักบ่ายสามโมงประมาณนั้นเลยแล้วตรงนี้ผมจะกะให้มันเป็นกึ่งกลางยังไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องมากะจุดกึ่งกลางตรงนี้ก่อนเลยมันกะจากฝั่งนู้นไม่ได้ด้วยเดี๋ยวมันจะดูแบบว่าทำไปงงไปด้วยแหละถ้าเกิดว่าไม่กะจากตรงนี้นะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางนั่นเองตามจริงมันก็กะไอ้ตรงแถวตรงนี้ได้แหละแต่เดี๋ยวมันจะดูงงเอาแหละ ยังไงก็งงอ่ะทุกคนเชื่อผมสิยังไงก็ดูงงเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็วางแบบนี้ยาวๆเลยทุกคนคงจะใช้เวลาไม่นานหรอกผมก็จะตัดด้วยแหละหรือไม่บางทีผมอาจจะไม่ตัดก็ได้ไงผมอาจจะกอคลิปเอาก็ได้แบบว่าเพิ่มความเร็วไงเพิ่ม speed เอาถ้าเกิดว่าผมตัดคลิปไปเดี๋ยวมันจะดูแบบว่าสั้นเกินไปไงเดี๋ยวผมก็จะกอ speed เอาแล้วกันนะ เอาล่ะตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างที่เหลือก็ ทำต่อกันเลยละกันนี่เลยต่อตรงนี้เลยทำเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างก็ใช้เวลาไม่นานจริงๆด้วย ใช้เวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนเออหินในตัวก็น่าจะพอแหละเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ค่อยไปคราฟใหม่แล้วกันนะตอนนี้ฟักทองของผมยังโตไม่เต็มที่นะเอ๊ะคือว่าโตเต็มที่แล้ววะน่าจะยังนะน่าจะเหลืออีกแค่แปลงละหนึ่งข้างยังไงเนาะแปลงละหนึ่งข้างเนี่ยหนึ่งแปลงมันยังเหลืออีกหนึ่งข้างทำไมถึงบอกว่าหนึ่งแปลงมันเหลืออีกหนึ่งข้างอ่ะเหรอแปลงละข้างก็คือว่ามันโตอีกหนึ่งต้นมันยังไม่โตไงดูดิฝั่งนั้นโตเต็มสี่แล้วอ่าฝั่งนี้เหลืออีกสองต้นนะเหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะเดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จก็น่าจะพอดีในการเก็บเกี่ยวฟักทองแหละทุกคนเพราะว่าน่าจะพอดีในการเก็บเกี่ยวแหละ อ้าวทำไมมันเหลืออยู่แค่นี้ล่ะ เหลือแค่ไม่กี่อันก็เต็มแล้วทำไมมันไม่เต็มเลยวะ ทำไมมันต้องเหลือด้วย โอเคเดี๋ยวไป craft ใหม่เลยแล้วกันนะมันต้องใช้อีกนิดหน่อย ใกล้เสร็จแล้วทุกคนตอนนี้เอ่อประมาณสักหนึ่งชุดแล้วกันไม่เอาหนึ่งชุดดีกว่าครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็ craft ประมาณสักประมาณนี้แล้วกันสิบสองชิ้น โอเคไปวางกันต่อเลย ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนมาเหลือตรงนี้แหละที่มันยังไม่เสร็จเนี่ย ผมก็จะนับว่ามันเสร็จเลยแล้วกันนะพอหรือเปล่าเหลือสองชิ้นที่เหลือก็ทิ้งไป โอเคทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอ้เกือบค่ำแล้วนะเนี่ยพอดีกันเป๊ะ ต่อไปก็เก็บนี่เลยนั่งร้าน scaffolding มันแปลว่านั่งร้านถ้าเป็นภาษาไทยก็นั่งร้านแหละแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คงเป็น scaffolding คนดูลองสังเกตได้เลยว่าคลิปนี้ผมจะพูดคำว่าอะไรเยอะที่สุดนะแบบว่าไม่เอาคำที่มันเป็นที่ผมพูดประจำแหละคลิปนี้ผมพูดคำว่าทุกคนแทบจะต่อท้ายคำทุกคำที่ผมพูดเลยนะทุกคนนี่ไงคำนี้แหละเป็นคลิปที่ผมพูดคำนี้อ่าเยอะที่สุดแล้วเป็นคำที่ผมไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะคำว่าทุกคนติดท้ายคำหลังนี่แหละเอาล่ะเดี๋ยวผมก็จะ นอนเลยแล้วกันนะ นอนเลยนอนเลยถ้าเป็นบางคลิปผมอาจจะพูดคำว่าก็หรือคำว่าโอเค แบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย มันเป็นคำศัพท์ที่จะต้องใช้ในการอัดคลิปเพื่อที่ไงมันต้องอย่างที่บอกแหละมันต้องเป็นหาไงตัวเริ่มคำอ่ะผมก็จะอธิบายไม่ถูกด้วยเลยไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บไอ้นี่กัน scaffolding ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บเลย และเราก็ตามด้วยการขุดฟักทองผมว่าน่าจะได้ไม่เกินสามสิบหรอกผมก็จะทำหอคอยทุกคลิปเลยนะเพราะว่าทำยังไงมันก็ทำไม่เสร็จหรอกโอ้โหทำไม่เสร็จหรอดูดิหลังคาตั้งใหญ่ยังทำเสร็จเลยอ่ะคลิปเดียวเองนะเนี่ย ช่วงเวลาฟาร์มของด้วยไงผมก็จะมาตกแต่งอ่าฟาร์มฟาร์มฟักทองของผมก็ทำไปเรื่อยๆแหละตกแต่งไปเรื่อยจนกว่ามันจะดูสวยแหละ ยังไม่มีทางเข้าเลยไว้แล้วค่อยทำทางเข้าก็ได้นะตอนนี้ผมได้ฟักทองมาทั้งหมดสามสิบเก้าแล้วก็เมล็ด seed อีกหนึ่งชุดเลยหนึ่งชุดเหรอสามชุดเลยดิผมก็จะนับรวมๆเป็นสามชุดเลยละกันมันก็มีอยู่สองชุดครึ่งนี่แหละแล้วเออท็อตผมหายไปไหนแล้ววะเนี่ยทุกคนท็อตหายเฉยเลยอ่ะผมก็ยังทำไม่เสร็จเนี่ยผมขาดแค่แปะไฟนะแปะโคมไฟ ไว้เดี๋ยวผมค่อยมาทำก็ได้นะโคมไฟเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะแค่แปะโคมไฟตอนนี้ท็อตของผมก็เหลือแค่สิบเก้าพอหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวต้องลอง craft ดูก่อนแล้วก็ไปวางกันต่อเลย ขอให้พอแล้วกันผมว่าไม่น่าพอหรอกถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ค่อยไป craft ท็อตใหม่แล้วกันนะผมว่าไม่น่าพอนะเหลือห้าชิ้นแล้วตอนนี้ ตอนนี้มันเหลือกี่ชั้นแล้ววะตอนนี้เหลือแค่เออชั้นนี้ชั้นสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยเออตอนนี้เหลือแค่ชั้นนี้ชั้นสุดท้ายแล้วทุกคนเดี๋ยวต้องลองวางดูก่อนนะเออเหลือชั้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องไปเอาท็อตก่อนผมว่าต้องรื้อแล้วรื้ออะไรเหรอรื้อเตาเผาสิ ไม้ stick อยู่ในกล่องสีฟ้าใช่เลยทุกคน ไม้ stick อยู่ที่กล่องสีฟ้าอ่ะเมื่อกี้มีไม่โหลดบ้างกล่องไม่โหลดกล่องสีฟ้านี่ไง ฮะเดี๋ยว ไม้ stick อยู่ไหน อ๋อไม่ใช่ไม้ stick อยู่กล่องสีชมพูนี่ไง ได้มาทั้งหมด สามสิบหก โอเค craft ให้หมดเลย ถ้ามันเหลือก็เก็บไว้นะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดนานมากเลย เกือบชั่วโมงแล้วประมาณสัก ห้าสิบ ห้าสิบหก นาทีนะ ประมาณนั้นเลย ผมลองปิดคลิปบนอากาศดูจะเป็นไงวะเนี่ยทุกคน ตอนนี้หอคอยของผมขาตั้งมันก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ผมเรียกขาตั้งเลยนะเนี่ย ผมก็อยากจะลองปิดคลิปอยู่บนอากาศบ้าง ไม่รู้ว่าเสียงลมจากปีกอิลิท่าผมมันจะดังแรงหรือเปล่านะ คลิปนี้เราได้มาสองอย่างนะ ก็คือเราได้ขาตั้งหอคอยแล้วก็หลังคาฟักทองได้มาแค่นี้จริงๆ โอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม